สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องสาวเตยดัมซิ่งนะคะ ดัมซิ่งจริงค่ะ วันนี้ได้มาลอง ขับเจ้ารถกับข้าวของพี่หนึ่งนะคะ สายล่องพี่บูล โอเค นิ่มมากเลยรถแรง แอร์เย็นระบบแน่นดีนะคะทุกคน ไปดูถ้าจะดูนะคะ ดูเตยตอนขับก็คือ ไปดูคลิปพี่หนึ่งนะคะ สายล่องพี่บูลนะคะ ดูได้เลย คือ ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้หัดรถคันนี้ได้ลองขับรถคันนี้ ปกติก็จะลองเจ้า 117 ฮีโน่นะคะ ตัวนั้น ที่ได้ลองขับนะคะ อันนี้รถเสียคิงติดนะคะ ไม่รู้ติดไงนะคะ นี่นะคะ อันนี้พี่หนึ่ง เป็นคนขับมานะคะ อันนี้ คือนั่งถ่าย ติดแล้ว ติดแล้วหนึ่ง
อ้าวเป็นไรนะน้อเนี่ย เย้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลครับ จะทำยังไงเนี่ยเฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนดึงบ่ โอ้ยอยากจะนับ โอ้ต้องถึงรถกับข้าวแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ อี
ขึ้นแล้วนะคะทุกคน
เย็นนี้ต้องเสียเราแล้วครับเสียคิงเนี่ย <laughs> เสียเราแล้วเด้อเสียเราเด้อรู้แรกเสียเราเด้อ
เสียตัวนะคะ
เดี๋ยวเราไปเยาะเย้ยเสียคิงกัน โอ้ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยกลัวโดนเยาะเย้ยหน่อย <laughs> เราจะทำยังไงทีนี้ คิดกับวัฏยานแค่195
แมนอยู่ค่ะ <laughs> เบิ่งคลิปยามใดก็เห็นแต่เสียงหัว